ใต้สะพานเก่าๆริมแม่น้ำนั่นแหละ มีเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องผีตายทั้งกลมที่คอยหลอกหลอนมานานนม เขาว่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงท้องแก่โดนทำร้ายจนตายตรงนั้น ศพถูกทิ้งไว้ใต้สะพานอย่างอนาถ ตั้งแต่นั้นมา ใครผ่านไปแถวนั้นตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงสะอื้นหรือเห็นร่างหญิงสาวท้องโย้ยเดินวนเวียน คืนนั้นเรากับเพื่อนออกไปลองของ แอบไปนั่งกินลมชมวิวใต้สะพานมืดๆ เผื่อจะได้เจอดีอย่างที่เล่ากัน จู่ๆ ลมเย็นยะเยือกก็พัดมาพร้อมกลิ่นสาบแปลกๆ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วๆ ลอยมาจากความมืดมิด ขนเราลุกซู่ไปทั้งตัว พอเงยหน้ามองขึ้นไปตรงคานสะพาน เราเห็นเงาตะคุ่มๆ ร่างผู้หญิงท้องโย้กำลังแกว่งไกวช้าๆ เท่านั้นแหละ เรากับเพื่อนวิ่งป่าราบไม่คิดชีวิต ไม่เคยหันกลับไปมองสะพานนั้นอีกเลยจนทุกวันนี้ ผู้สนับสนุน kmm-th เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง